ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ 6 มกราคม คริสต์ศักราช 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรีย อินเตอร์มิลาน ชนะ เฮลลัสเวโรนา 2-1 โฟรซิโนเน่ แพ้มอนซา 2-3 เลเช่ เสมอกายาลี 1-1 ซาซูโอโล ชนะฟิออเรนติน่า 1-0 ผลฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก อิสตันบูล บาซักเซฮี เสมอ อาดานา เดเมียสปอร์ 0-0 อันคารากูคู แพ้แทบซอนสปอร์ 0-1 ซัมซันสปอร์ ชนะ ฟาติ คารากัมลุก 1-0 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส เอสเตลาดา อามาโดรา เสมอ วิเซล่า 1-1 สปอร์ติ้ง ฟาเรนเซ่ ชนะ กิลวิเซนเต้ 1-0 FC อาโลกา แพ้ เบนฟิก้า 0-3 สปอร์ติ้งบากา เสมอ วิกตอเรีย กิมาไล 1-1 ผลฟุตบอลอังกฤษ FA คัพ โคเวนทรีซิตี้ ชนะ ออกฟอร์ด ยูไนเต็ด 6-2 มิลวอลแพ้เลสเตอร์ซิตี้ 2-3 เมสโตนยูไนเต็ด ชนะ สตีฟเนต FC 1-0 AFC วิมเบิลดัน แพ้ อิปสวิชทาวน์ 1-3 ซันเดอร์แลนด์ แพ้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 0-3 เซาท์แฮมป์ตัน ชนะ วอลซอล 4-0 สโต๊กซิตี้ แพ้ไบรตัน 2-4 พลีมัธอาร์ไกลชนะ ซัตตันยูไนเต็ด 3-1 ควีนปาร์คเรนเจอร์ แพ้ บอร์มัธ AFC 2-3 นอริชซิตี้ เสมอบริสตอลโรเวอร์ 1-1 แบล็กเบิร์นโรเวอร์ ชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ด 5-2 นิวพอร์ตเคาน์ตี้ เสมอ อีสลี 1-1 ฮัลซิตี้ เสมอเบอร์มิงแฮมซิตี้ 1-1 วัตฟอร์ด ชนะ เชสเตอร์ฟิลด์ 2-1 จิลลิงแฮม แพ้ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0-4 เชฟฟิลด์เวนเดย์ ชนะ คาร์ดิฟซิตี้ 4-0 มิดเดิลสโบรแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 เชลซี ชนะบริสตอลนอร์ทเอนด์ 4-0 สวอนซีซิตี้ ชนะ มอร์แคม 2-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์ส แพ้เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ส 0-1 บริสเบนรอร์แพ้ ซิดนีย์ FC 1-2 เพิร์ธกลอรี่แพ้ เมลเบิร์นวิกตอรี่ 2-3 ผลฟุตบอลสเปนคัพ ซีดีลูโก แพ้ แอตเลติโกมาดริด 1-3 อาร์ซีดี เอสปันยอลแพ้ เกตาเฟ่ 0-1 เอลชี CF แพ้ คิโรนา FC 0-2 เอสดี เวกาเสมอ ราโย บาเยกาโน 0-0 อาลาเบส ชนะ เรอัลเบติส 1-0 อารันดีนา CF แพ้ เรอัลมาดริด 1-3 ผลฟุตบอลออสเตรเลียหญิงเอลีก นิวคาสเซิลเจดหญิง เสมอ แคนเบอร์รายูไนเต็ดหญิง 3-3 อดิเลเดยูไนเต็ดหญิง แพ้ เมลเบิร์นซิตี้หญิง 0-5 เมลเบิร์นวิกตอรี่หญิง แพ้ เวสเทิร์นยูไนเต็ด FC หญิง 1-4 ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ